ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกโยคะกันนะคะ ในท่า Eagle Pose หรือถ้าเป็นภาษาสันสกฤตนะคะเราจะเรียกว่าในท่าการูด้าการูด้ามีประโยชน์ยังไงนะคะ จะช่วยยืดสะบักที่อยู่บริเวณด้านหลังได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ก่อนเราจะเริ่มท่าเนี่ยเรามาเรียนรู้วิธีการไขว้มือกันก่อน เพราะนักเรียนหลาย ๆ ท่านนะคะ มีปัญหาในการพันมือว่าจะพันมือยังไงให้ถูกต้องนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราตั้งมือซ้ายขึ้นมาค่ะ มือขวานะคะ แขนขวาสอดเข้าไป ใต้มือซ้ายค่ะ แล้วพยายามค่ะ เอามือทั้งสองข้างมาพันแล้วจับไว้บริเวณข้อมือนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถพันมือได้ ก็ให้ตั้งมือซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วแขนขวาล็อกด้านล่างกำหมัดนะคะกำมือโดยเอานิ้วโป้งไว้ด้านใน และทั้งสี่นิ้วกำนิ้วโป้งไว้ค่ะ แล้วหันฝ่ามือเข้าค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้นะคะ แล้ววันหนึ่งเมื่อความยืดหยุ่นดีขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆขยับ แล้วก็จะจับฝ่ามือได้เหมือนกันค่ะ งั้นทุกท่านก็คงจะพอจะทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึก Eagle Pose ในลักษณะที่ต่อเนื่องและง่ายๆไปพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ นั่งยองๆค่ะ แยกเท้าออกค่ะ ความกว้างระดับสะโพกนิดนึง เพราะว่าถ้าเท้าชิดบางท่านก็จะนั่งไม่ได้นะคะ ให้แยกเท้าออก ตั้งมือซ้ายขึ้นค่ะ แล้วเอาแขนขวาสอดใต้มือซ้ายจับไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆลดข้อศอกลงค่ะ สังเกตนิดนึงว่าบริเวณสะโพกเราจะไม่ยกสูงขึ้นมากนักนะคะ ให้กดสะโพกให้ต่ำลงค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ได้เท่านี้ก็ค้างไว้เท่านี้นะคะสำหรับคนที่ไปต่อได้ค่ะ ให้ลดฝ่ามือลงพื้นและลดศีรษะวางบนฝ่ามือค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ในขณะที่ค้างท่านะคะ ให้พยายามกดสะโพกลงพื้นด้วยค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ นะคะ ปรับไปเท้าขวาไปด้านหน้านะคะ พับเอาขาซ้ายค่ะ สอดไปใต้ขาข้างด้านขวานะคะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถสอดขาได้นะคะ ให้เอาขาซ้ายปลายเท้าแตะไว้ที่พื้นค่ะ ถ้าใครสอดได้สอดไปค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆย่อเข่าลงให้เหมือนลักษณะของการนั่งเก้าอี้ค่ะ ให้ดึงสะโพกไปข้างหลังและค่อยๆลดมือลงค่ะ ใช้สายตานะคะ มองที่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยในการทรงตัวค่ะ แล้วหายใจเข้าค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ ค่อยๆปลดขานะคะ หายใจออกค่อยๆเหยียดขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ เป็น T Eagle ค่ะ แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ ลดมือทั้งสองข้างวางพื้นค่ะ ลดขาซ้ายลงวางพื้น และนั่งยองๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างนะคะ มาทำอีกด้านหนึ่งกันบ้าง แยกเท้าออกค่ะ ตั้งมือขวาขึ้น แขนซ้ายสอดไปที่มือขวาและจับมือขวาไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดมือทั้งสองข้างลงช้าๆ พร้อมลมหายใจออกค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะ และปรับไปเท้าซ้ายนะคะ เฉียงไปด้านหน้า ย่อเข่า แล้วพับขาขวาค่ะ สอดไปค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆลดตัวลง ย่อลงช้าๆ เหมือนกันนั่งเก้าอี้ค่ะ แล้วหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอาขาขวาไปด้านหลังค่ะ แล้วค้างอยู่ในท่าทีอีโก้สักครู่หนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วค่อยๆลดเท้าลงค่ะ ปลดมือออกค่ะ วันนี้นะคะเป็นการเล่นในท่าอีโก้แบบต่อเนื่องแบบง่ายๆนะคะหมั่นฝึกฝนเป็นประจำค่ะ นอกจากช่วยยืดสะบักแล้วขายังแข็งแรงด้วยค่ะ